สวัสดีครับ ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มไปเพียงวันเดียว Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง มาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกที่ลงทะเบียนเอาไว้ ได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดห้า รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS สิบหกจุดห้า เวอร์ชัน Public Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนและติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่ จะแตกต่างจากเดิมแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตต่อหรือไม่ เราไปทดสอบกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง บน iPhone สิบสี่ Pro Max ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core เพิ่มขึ้นนิดเดียว ส่วน Multi Core ลดลงพอประมาณ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้างครับ ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อย หลังจากเพิ่มขึ้นเยอะใน iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็ม ความเร็วโดยรวมลดลง แต่ก็ไม่ได้เยอะจนน่าห่วงอะไรนะครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ เราไปชมกันเลยครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างในการแสดงผลเท่ากัน และตั้งระดับความดังของเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่บน iPhone สิบสี่ Pro Max เนื่องจากจอภาพของตัวเครื่องใช้จอแสดงผลแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงภาพเดิมค้างไว้นานๆ อาจทำให้จอแสดงผลเสียหาย เกิดภาพเดิมตกค้างอยู่บนหน้าจอโดยไม่จางหายไป หรือที่เรียกว่าอาการจอเบิร์นได้ครับ ดังนั้นในการทดสอบจะใช้วิธีการเปิดคลิปวิดีโอเพื่อทำการทดสอบนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา ในการทดสอบจะเปิดคลิปวิดีโอต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ทำการทดสอบทั้งหมด สาม ครั้ง สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียงจะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอก็จะตั้งความสว่างระดับเสียงและค่าสีต่างๆ ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลัง แล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาทีเผื่อการสลับแอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอในการทดสอบนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone สิบสี่ Pro Max ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง ใช้แบตเตอรี่ประหยัดขึ้นอีกนิดครับ ที่ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดีกว่า iOS สิบหกจุดสี่ ตัวเต็มที่ใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบ หกเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดห้า Beta หนึ่ง บน iPhone สิบสี่ Pro Max นี้ ความเร็วโดยรวมลดลง แต่ก็ไม่ได้มากอะไร แต่แบตเตอรี่ประหยัดขึ้น เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS เวอร์ชัน Beta อัปเดตกันต่อได้นะครับ iOS สิบหกจุดห้า Beta สอง มาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมารีวิวและทดสอบให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ